เวลาหมอเจอคนไข้ที่แบบเป็นผื่นมาเยอะๆอย่างเงี้ยเป็นผื่นมาเรื้อรังนะบางคนเป็นผื่นมาเป็นสองอาทิตย์สามอาทิตย์เป็นเดือนนะคะมาเจอกันก็ต้องคุยกันนะคะกับผู้ปกครองว่าการรักษาผื่นนะคะมันก็ต้องมีสองแนวทางหนึ่งก็คือเป็นการรักษาเฉพาะหน้าคือตอนเนี้ยรักษาผื่นให้หายให้เด็กเขาสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ไม่ได้แบบเกาขยเยอจนมีภาวะติดเชื้อแทรกซ้อนเป็นการรักษาผื่นที่เป็นอยู่สองก็คือเป็นการหาสาเหตุว่าทำไมถึงเป็นผื่นแล้วก็รักษาที่สาเหตุไม่งั้นมันก็จะวนกลับมาแม้ว่าเรารักษาผื่นหายแล้วก็กลับมาเป็นใหม่ ในส่วนของการรักษาผื่นนะคะเราก็ช่วงแรกอาจจะต้องใช้ยาลดการอักเสบที่ผิวนะคะเป็นยาทาบางคนอาจจะต้องจำเป็นต้องจ่ายสเตียรอยด์นะคะแต่ว่าคุณแม่ไม่ต้องกังวลไปนะคะเพราะว่าสเตียรอยด์ที่เราใช้ในเด็กเนี่ยก็เป็นแบบอ่อนอยู่แล้วนะคะแล้วเราก็ไม่ได้ให้ใช้นานถ้าเราไม่ใช้เกินห้าวันเจ็ดวันเนี่ยส่วนมากผลข้างเคียงน้อยมากค่ะและเขามีการศึกษายืนยันแล้วด้วยนะคะว่าถ้าเราใช้ไม่ได้จำนวนวันนานเกินไปนะคะไม่ได้มีผลอะไรต่อผิวนะคะแล้วก็อาจจะต้องใช้ยาแก้คันนะคะแก้แพ้ร่วมด้วยนะคะเพื่อให้เด็กไม่เกาเนาะเพราะว่าถ้ายิ่งเกาเนี่ยผื่นจะยิ่งหายช้านะคะแล้วบางทีเนี่ยอาจจะลุกลามมีการติดเชื้อจากการเกาได้ด้วย การดูแลทำให้สภาพผิวแข็งแรงขึ้นก็สำคัญนะคะเช่นอย่าอาบน้ำอุ่นอย่าอาบน้ำนานอย่าอาบน้ำบ่อยนะคะเหล่านี้มันทำให้ผิวเราแห้งกว่าปกตินะคะแล้วก็ต้องหามอยเจอไรเซอร์นะคะหาโลชั่นที่มีความเข้มข้นสูงนะแล้วก็ไม่มีน้ำหอมด้วยเพราะว่าเด็กกลุ่มนี้เขาก็จะไวต่อน้ำหอมนะคะนอกจากนี้เนี่ยการหาสาเหตุก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะไม่งั้นเนี่ยถ้าเราไม่หาสาเหตุนะผื่นก็จะวนกลับมาส่วนสาเหตุในเด็กก็มีหลายอย่างมากค่ะมีตั้งแต่เป็นจากโครงสร้างของผิวเด็กเองนะคะเป็นจากภูมิแพ้นะคะแพ้นมวัวแพ้อาหารนะคะนะแพ้สิ่งแวดล้อมแพ้น้ำยงน้ำยาอะไรต่างๆที่มาระคายเคืองเขานะคะอันนี้ก็คือถ้าเราทราบที่สาเหตุเราก็จะสามารถแก้ตรงจุดได้มากขึ้นค่ะแล้วก็จะป้องกันการเกิดขึ้นในครั้งต่อไปด้วยค่ะ